สวัสดีค่ะพี่ก้าวค่ะ
สวัสดีครับ เกมครับ
พี่เกมเอาอีกแล้วทำไมช่วงนี้เหมือนขาดก้าวตลอดเลยทำไมต้องเอาไฟหน้าใหญ่ๆมาไว้ใกล้ก้าวด้วยอ่ะ
อันที่อยู่ที่9นี่ไม่ได้เรียกไฟหน้านี่คือไฟเลี้ยวนะ
ก็นึกว่าจะเอาไฟหน้ามาเทียบกับของก้าว
อันนี้เล็กแต่มีประโยชน์ด้วยนะความจริงแล้วคือไฟเลี้ยวก็คือไฟสัญญาณรถเลย
อ๋อ ใช่ค่ะเล็กแต่มีประโยชน์นะคะอันนี้แล้วก็ข้างล่างนี้ก็ไฟอะไรคะเนี่ย
ใช่พวกนี้ก็คือไฟเลี้ยวอันนี้เป็นไฟกันชนรุ่นต่างๆอันนี้ก็คือเดก้าที่เรายกตัวอย่างนะครับอันนี้
Okay.
ค่ะ
เป็นวิกเตอร์อันนี้เป็นรถ isuzu NP09 ส่วนข้างบนนี้นี่เลยนำเสนอเป็นไฟโปรเจคเตอร์ไฟแต่งครับของเดก้า360ส่วนอันนี้เป็นไฟหน้าของเมกาเป็นตาเพชรนะครับแต่ว่าเรามีทุกรุ่นเลยแล้วก็มีหลายๆรุ่นเลยอันนี้เอายกมาไม่หมดแล้ววันนี้มีเยอะ
ใช่ ถ้าใครสนใจหรืออยากติดต่อเข้ามาสอบถามก็สามารถติดต่อได้ที่ข้างล่างนี้เลยนะคะมีทุกแบบเลยหรือว่าจะเข้ามาที่ PCY ได้ค่ะ PCY ถูกและดีมีคุณภาพที่เดียวจบครบทุกสิ่งค่ะวันนี้ก้าวและก้าวพี่แกก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะก้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ